เป็นแบบนี้นะคะเราก็กดไปตรงนี้นะ
สวัสดีค่ะมาพบกับ พี่เอมมี่ channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เรานะคะก็จะมาเล่นเกมนี้กันค่ะงั้นเราเริ่มเล่นเลยนะคะ เราจะทำให้ตัวเล็กให้ได้ ออกกำลังกายเยอะๆ
ตรงนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็กดตรงนี้นะคะ ยังไม่เปิด
เหี่ยวเยอะไม่ดีนะคะเราก็เลย โอ้ใส่ได้ไหมเนี่ย ใส่ได้ไหมคะเนี่ย
แล้วก็รอนะคะ มันขึ้นแบบนี้ก็คือ
เย้ใส่ได้นะคะ
ได้นะคะ แล้วเราก็กดไป
ลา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 
เดี๋ยวเราจะมา
โฆษณานะคะ
อันนี้นะคะ กดเข้าไปนะคะ แล้วก็รอให้มันขึ้นลูกศรสีแดงนะคะ
เรานะคะก็ขึ้นได้นะคะแล้วก็จะมาเล่นอีกครั้งนะคะไปกัน
มาเลยนะคะ
ขอกินไอศครีมหน่อย น้ำมันลงหน่อย
นี่ขึ้นมาแล้วนะ แล้วเราก็จะ
หุ่นเราดีอยู่แล้วนะคะทุกคน
ลูกศรเข้าไปทางนี้นะคะ ทุกคน
เขาอ้วนๆนิดหน่อยนะคะ เราจะใส่ชุดนักเรียนได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้เราใส่ไม่ได้ หินออกไปข้างนอกดู เราก็จะมาเล่นกันนะคะ ได้แล้วนะคะแต่ว่าเราใส่ไม่ได้เนี่ยก็ต้องให้ถึง 100% นะคะคราวนี้ เราก็จะไปเล่นกัน ผมอ้วนตุยๆเลยนะคะเนี่ย แล้วก็จะกินผักใหญ่นะคะโอ้ แล้วอ้วนเยอะไม่ได้60ไม่ได้ อดได้นะคะงั้น พี่เอมมี่ก็ขอลาไปก่อนนะคะใครอยากเจอคลิปนี้อีกฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์ให้ด้วยนะคะใครอยากให้มีกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะก็ กดที่กระดิ่งเลยบ๊ายบาย